บางทีเวลาเราดู ใคร เราก็ยัง บางทีดูไม่ออกนะว่า เขาเป็นคนเชื้อชาติใด แต่ถ้า ออกเสียงมาปุ๊บเราจะทราบได้ทันทีว่าเอ๊ะคนนี้ เป็นคน ต่างด้าวหรือเป็นคน ต่างถิ่นกับเรา ตรงภาษา ภาษานี่มันสื่อ กันได้ ภาษาที่พูดไปเรื่อยๆเขียนไปเรื่อยๆโดยไม่ได้มีสัมผัสไม่ได้มีอะไรเขาเรียกว่าเป็นความเรียงหรือว่าสมัยที่เราเป็นเด็กๆเราเขียนเรียงความนั่นแหละ อันนั้นก็คือ ความเรียง แต่ถ้าหากว่าเราแต่งคำนี่แหละให้มันมีสัมผัสให้มันมีคล้องจอง เราก็เรียกว่า ร้อยกรอง ซึ่งมันจะต่างกับ ความเรียงความเรียงเราเรียกว่าร้อยแก้ว อันนี้ แล้วในภาษาต่างๆเนี่ยเราสามารถที่จะใส่ อันมันมีเนื้อเพลงเนื้ออะไรใช่ไหมเราจะไปใส่ ทำนอง มันก็เป็นเพลง ในเพลงนั้น ใส่ทำนอง มันก็จะยากยิ่งขึ้นเพราะว่ามันก็เกี่ยวกับ ต้องลงตัวทั้ง เครื่องดนตรี ทำนอง การแสดงหลายอย่างให้มันลงตัว ร้องเข้าจังหวะไหม ได้ ถูกต้องตามคีย์ไหม ถ้าหากว่าเราร้อง ไม่ค่อยดีเราจะ อ่านเป็น ความก็ได้อย่าง เนี่ยอย่างเพลงในเนื้อเพลงเนี่ยเห็นไหม เรา อ่านก่อนร้องก็ได้นะ อย่างเช่นอ่านว่า รักกันวันนี้ดีกว่า การอ่านมันก็ต้องมี เว้นวรรคมีช่วงจังหวะการหายใจ ไม่ใช่ว่าอ่านติดกันจน ไม่มี การเว้นลมหายใจมันก็ไม่ได้ อ่ะ มาอ่านยังไง ลองฟังดู รักกันวันนี้ดีกว่า เผื่อว่าพรุ่งนี้มีอันเป็นไป แม้เธอและฉันพลันต้องตัดสินใจ ฉันจะหวังใครให้เป็นที่รักยิ่ง รักกันวันนี้ดีกว่า เผื่อว่าพรุ่งนี้มีใครมาชิง ฉันอาจพลาดแพ้เหลือแก้คืนทุกสิ่ง แล้วจะหมายอิงแอบอ้อนวอนรักใคร พรุ่งนี้ไม่มีอะไรแน่นอน แปรผันยอกย้อน ลวงหลอนเปลี่ยนใจ เผื่อว่าพรุ่งนี้โลกแตกสลายไป ก็ใครเล่าใครจะทนอยู่คู่ฉัน รักกันวันนี้ดีกว่า เผื่อว่าพรุ่งนี้จำใจไกลกัน ฉันอาจสิ้นหวังเหมือนดังสิ้นชีวัน เหลือแต่เพ้อฝันสุดกลั้นใจหมองตรม